สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแชร์ prompt นะครับในการสร้างภาพด้วย AI นะครับ เป็น prompt สำหรับนะครับสร้างภาพคู่บ่าวสาวนะครับ ใครที่ไม่มีภาพในแนว pre wedding นะครับแล้วก็อยากสร้างภาพแนว pre wedding ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นภาพแบบนี้ก็ได้ครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ prompt ไว้ให้ใต้คลิปสอนนะครับเนี่ยเป็น สอง ชุดเลยนะครับ ชุดเนี่ยมีชุดผู้ชายยืนกับผู้หญิง แล้วก็มีชุดที่ผู้ชายนั่งอยู่แล้วผู้หญิงยืนนะครับ เมื่อเราเอา prompt เข้าไปใน AI ตัวไหนก็ได้นะครับที่ท่านชอบนะครับ ในที่นี้ตัวอย่างนี้ผมใช้ styla dot A I นะครับ หรือท่านจะเอา prompt นี้ไปใส่ใน Bing AI ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ลองสร้างเป็นภาพออกมานะครับ ท่านก็จะได้ภาพแบบนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ทำการเซฟเป็นรูปภาพแล้วก็ส่งออกไปนะครับ จากนั้นเราก็ไป step ต่อไปก็คือการสลับใบหน้าแล้วนะครับ เราก็ลองไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า swap face นะครับ ไปเว็บไซต์นะครับอ่าซึ่งว่าต้องการ สอง คนก็ไปที่ remaker dot A I นะครับ มันก็จะเป็นเว็บสำหรับให้ AI เนี่ยนะครับสลับใบหน้าให้เรานะครับ พอเข้ามาที่ remaker dot A I นะครับ เราก็มาที่เมนูนี้นะครับ multiple face นะครับ ก็คือการสลับหลาย ๆ หน้าในเวลาเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็อัปโหลด Image ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อัปโหลด Image ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ภาพที่เรา gen มาจาก gen มาจาก AI แล้วเมื่อกี้นะครับเอาเป็นท่านั่งก่อนก็ได้นะครับ เมื่ออัปโหลดขึ้นมาเสร็จนะครับ เดี๋ยว AI มันก็จะจับใบหน้านะครับว่าหน้ามีหน้ากี่ใบหน้าอย่างนี้นะครับเนี่ยมีหน้าผู้ชายหน้าผู้หญิงนะครับ ส่วนหน้าผู้ชายนะครับ เราจะแทนที่ด้วยใบหน้าอะไรนะครับอ่าเราก็เลือกใบหน้าของเราใส่เข้าไปนะครับ Open เข้าไปหน้าผู้หญิงนะครับอ่าเราก็ใส่ใบหน้าผู้หญิงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ พอมัน detect ครบแล้วเราก็แค่ swap face นะครับ แล้วก็รอดูผลลัพธ์นะครับ ซึ่งวิธีการทำแบบนี้นะครับ เราก็สามารถสร้างภาพ pre wedding นะครับสำหรับนะครับเราได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดออกไปใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับได้ออกมาแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับก็เป็นหน้าผู้ชายนะครับ หน้าผู้หญิงนะครับ แล้วเราก็เอาภาพนี้ไปไว้ใช้งานได้ โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เราต้องการท่าแบบไหนเราก็ไป gen prompt นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมแชร์ไว้มี สอง สไตล์นะครับ สอง แบบนะครับก็คือแบบ ผู้ชายนั่งและผู้ยืนผู้ผู้ชายยืนทั้งกับผู้หญิงทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ผู้ชายนั่งผู้หญิงยืนตามนี้เลยนะครับ ซึ่งท่านจะไปใช้นะครับเว็บไหนก็ได้นะครับหรือจะมาใช้ตามครูอภิวัฒน์ก็ได้ก็คือ styla dot A I นะครับ ภาพออกมาก็สวยนะครับ ก็สวยเลยนะครับ ผลลัพธ์ก็ตามนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ